ดีครับ วันนี้เราก็จะมา พบกับช่อง ที่จะนำสาระดีๆในโลกคริปโตนะครับ และการลงทุนนะครับ สำหรับมือใหม่ ช่อง Crypto Network นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ครับ ในส่วนนี้เราจะมาแนะนำในการยืนยันตัวตนนะครับ หรือว่า KYC นะครับ กดไปที่ยืนยันตัวตนเลยนะครับ ครับ มาในหน้ายืนยันนะครับ เขาจะให้ ยืนยันเกี่ยวกับ การถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ ขนาดไฟล์นะครับต้องอยู่ระหว่าง สิบ กิกะไบต์ หรือว่า เจ็ด เมกะไบต์นะครับ เมกะไบต์นะครับ ในรูปแบบ JPEG นะครับ หรือว่า พี เอ็น จี ก็ได้นะครับ ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับผมยืนยันนะครับ แล้วก็กด ใส่ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ครับกดเสร็จสิ้นนะครับ ดูว่าวันเกิดตรงหรือเปล่านะครับ แล้วก็วันหมดอายุนะครับ ยืนยันกดยืนยัน ครับผม มาในส่วนนี้นะครับ ตรวจสอบการเคลื่อนไหว ยืนยันตัวตนในตอนนี้โปรดหันหน้าเข้ากล้องนะครับ ให้หันซ้ายหันขวาหรือว่า เงยหน้าก้มหน้านะครับ ดำเนินการต่อครับนะครับ ยืนยันตัวตน มาในส่วนของหน้านี้นะครับ จะยืนยันตัวตน